Sorry that you feel that way, like I care, like I'm here to bring you down. Like the air that I'm breathing won't be around. I'm sorry, did you feel that?
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะฮะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วกดนะฮะทักทายกันนะฮะพิมพ์ชื่อตัวเองนะครับนะพิมพ์ชื่อตัวเองมาทักทายกันนะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับมามามานะวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยที่เรานะครับมาไลฟ์ นะครับเพลงดังนะ เดี๋ยวเบาเสียงเพลงหน่อยนะฮะ โอเคเบาเสียงเพลงหน่อยนะฮะ โอเคนะทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมครับมานะครับ ดูดูเสียงว่าชัดไหมนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะใครที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook นะฮะช่วยกดแชร์กดปาร์ตี้ออกไปด้วยนะครับผมมา โอเคนะอ่ะสวัสดีครับพี่จันฉายนะฮะเข้ามาแล้วกดแชร์กันด้วยครับโอ้ชัดแจ๋วเลย โอเคอ่ะถือคุณยาดาฮะเดี๋ยวผมกดแชร์ตามเพื่อนๆก่อนนะใครที่ไม่เคยมาเจอเราสองคนนะครับใน Facebook นะฮะหลายวันมากนะ
โอ้ ใช่ๆ
นะครับ
บางคนบอกว่า เอ๊ะ ห่างหายไปไหน เห็นแต่รูปบ้างนะคะ
อ่านะฮะหายหายไปไหน
<chuckles> นึก นึกว่าไปอยู่ไหนนะคะ จริง ๆ ก็ยัง ยังแบบกระหึ่มนะคะ มัน ๆ ๆ นะคะ แต่ว่าอยู่ในส่วนมากจะอยู่ใน
แชร์แชร์แชร์รัวๆ
LINE กันนะคะ ก็จะพบปะพวกเรานะคะ เกือบ เอาง่าย ๆ ว่าทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าในเฟซบุ๊กก็อาจจะแบบ อ่า รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเหมือนกับเงียบเลยนะคะ แต่จริง ๆ เราไม่ได้เงียบนะคะ เราซุ่มนะคะ เราเราเสือ
อ่า
เสือซุ่มนะคะอา
เสือซุ่มนะเสือนอนไวเอาไม่ใช่นะฮะ
เสือซุ่ม เสือซุ่มนะคะอา
โอเคไปกดแชร์ก่อนนะกดแชร์ก่อนนะใครเข้ามายังไม่กดแชร์นะเราจะไม่เริ่มนะฮะเพราะเรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันจะต้องบอกเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะครับผมโอเคไหม
อัยยะ <laughs>
ทั้งประเทศไทยเลยนะฮะกดแชร์ไปนะขอคนละสองแชร์นะเข้ามาแล้วนะใครกดสองแชร์ขอให้นะครับงวดนี้นะครับ
ถูกหวย <laughs>
ถูกถูกรางวัลที่หนึ่งโอเคเลยนะครับกดแชร์ไปกดแชร์ไปนะทักทายเพื่อนๆดูมีใครเข้ามาดูบ้าง นะครับนี่ดวงนี้นะดวงนี้
ดูตรงไหนเอ่ย?
ดวงนี้ดวงนี้ก็ได้นะนะครับสวัสดีครับคุณลิลลี่ด้วยนะนะขึ้นมาแล้วนะฮะกดแชร์
ค่ะสวัสดุสวัสดีนะคะ
กดแชร์กดแชร์ก่อนนะผมก็ต้องกดแชร์ก่อนนะ
เคยถามตัวเองไหม
ใช่ๆเดี๋ยวช่วยกันแชร์ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้า
นะช่วยกันแชร์นะฮะ
ค่อยเข้าเรื่องทีเดียว
นะครับอ่ะตามเพื่อนๆมา
ว่าทำไม
<chuckles>
ดูสิเราเราจะอ่านชื่อนะนะครับเพื่อนๆเราอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะฮะมาเลยมาเลย
ยังติดอยู่ในกรอบเดิมๆ
ทักทายกันมาหน่อยค่ะ
ทักทายกันเลยนะฮะทักทายกันเลยนะวันนี้
อยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
นะกดเข้ามากดนะฮะแชร์กันก่อนเลยนะฮะ
ตอนตอนนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ที่นี่ฝนตกนะคะฝนตก
นะฮะ นะครับฝนตกนะแต่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเอ้ยไม่ใช่อยู่ปารีสนะครับปารีส
อืม เออใช่ อะไรเนี่ย อัยยะ
ปารีสนะฮะ
ลองคิดดูให้ดี
มันจริง
โอเคไหม
ๆอ่ากรุงปารีสนี่ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะคะ
ว่าเพราะอะไร
มันจะมี เขาเรียกอะไรอะ อ่า ประวัติศาสตร์ด้วยเนาะ จากการสร้างนะคะ
ใช่ใช่
กว่าจะสวยได้ขนาดนี้นะคะ
บางทีคำตอบ
อา
โอเค
อาจอยู่นอกกรอบที่คุณคุ้นเคย
โอเคผมกดแชร์ไปก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็ใครเข้ามาแล้วนะฮะกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องบอกเพื่อนๆทั้งประเทศไทยนะฮะ
ใช่ๆ
เพราะถ้านะครับไม่บอกทั้งประเทศไทยนะเพื่อนๆเรานะฮะจะพลาดโอกาสมากๆเลย
ลองออกไปเจออะไรใหม่ๆ ไปสังเกต
โอเคอ่ะไปไปเดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
มาเบาเสียงแล้วนะครับ
ก็จริงๆคิดคิดถึงเนาะคิดถึงคนคนบนโลกบนโลกออนไลน์นะ
นะ ภาพชัดไหม นะครับ นี่นี่ดูนี้นะฮะดูนี้ดูกล้องนะเราก็ดูกล้องนะ
เออคิดถึงนะคิดถึงคนคนบนโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าจริงๆอ่าแต่ละท่านก็ไม่ค่อยได้เจอยดามาไลฟ์แบบนี้เท่าไหร่ส่วนมากก็จะลงรูปลูกนะคะอยู่กับครอบครัวไปเที่ยวนะคะใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าเอ่อเมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบห่างหายไปจากการอยู่กับครอบครัวจนเรารู้ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอะค่ะเรา
ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง โอ้
เราต้องทำอะไรนะคะแล้วก็ต้องทำหน้าที่อะไรให้ดีที่สุดนะคะในทุกๆหน้าที่ต้องไม่บกพร่องด้วยนะคะ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ
อ่าถูกไหม
โอเคสวัสดีครับนะฮะพี่แหม่มนะฮะพี่พี่ฉายนะครับคุณลิลลี่นะเราทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวผมกดแชร์ลิงก์ก่อนนะ โอเคครับกดแชร์โอ้โหนะฮะตอนนี้แบบ
ต้องต้องแชร์ก่อนต้องแชร์ก่อน
ใช่ใช่ใช่กดแชร์ออกไปนะฮะกดแชร์ออกไปนะฮะให้ประเทศไทยรู้นะฮะ
ใช่ใช่กว่ากว่าจะได้มามาออกมาไลฟ์เปิดตัวนะคะตอนแรกแล้วก็ที่บอกเนอะเราก็ซุ่มนะคะซุ่มแต่ว่าพอดีมันมันมันเกินนะคะมันเขาเรียกอะไรอะ <laughs> คือมันต้องบอกแล้วอะค่ะเพราะว่ามันมันมีอะไรที่แบบบางทีเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันมันเร็วขนาดนี้อะเออมัน
อ่ามันต้องมันต้องมาบอกเพื่อนๆนะฮะ ตามไปตามไปตามไปอ่ะเดี๋ยวเราเท้าความนะตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าเรารอเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะผมขออีกคนละคนละสองแชร์นะฮะสองแชร์เดี๋ยวเรามีอะไรมาแจกด้วยนะ
พี่พี่ดำเกิงบอกแชร์ไม่ได้ครับ
แชร์ได้ครับแชร์ได้แชร์ได้
กดกดแชร์เป็นปาร์ตี้ก็ได้ใช่ไหม
แชร์ไม่ได้เหรอฮะดูสิ
เอ๊ยยังไงเอ่ย
อ๋อนะฮะถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับจะแชร์ไม่ได้ให้ออกมาที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ
อ๋อ Facebook ส่วนตัวคุณภูกิจนะคะถึงจะสามารถกดแชร์ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับผม ถูกต้องฮะถูกต้องครับไปไปไปตามเพื่อนๆไปนะอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่านะครับเราถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ
<laughs>
ไปเลยตามเพื่อนๆนะฮะ
โอเค
ไปนะฮะเราอ่านะครับฟิงโก้ก็ดังฟิงโก้นะฮะเราก็โอเคนะอ่ะมามานะครับพร้อมหรือยังครับใครพร้อมแล้วนะกดเลขแปดแปดแปดมารัวๆนะจ๊ะนะครับพร้อมแล้วกดแปดแปดแปดมารัวๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์จากเครื่องนี้นะเพราะว่า
อ่าเป็นว่า <laughs> ถูกกัน
iPhone มันจะเร็วกว่านะฮะโอเคมาหรือยังมาหรือยัง
มาหรือยังเอ่ย
นะครับกดแปดแปดแปดมานะฮะเราจะได้นะครับทักทายแล้วก็เรียกชื่อเพื่อนๆถูกนะฮะ
เสียงชัดนะคะสัญสัญญาณชัด้นะคะ
โอ ยน่าชัดแจ๋วเลยนะเดี๋ยวปิดเสียงนะครับสวัสดีครับฮาดีด้วยนะฮาดีเข้ามาดูด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราดูคอมเมนต์จากเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆนะครับกดแปดแปดแปดมารัวๆนะจ๊ะอ่ะ
ใครพร้อมแล้วกดแปดแปดแปดมาเลย
นะครับมาเดี๋ยวเรามาจะมาบอกข่าวดีนะฮะวันนี้เราอยู่แบบบรรยากาศดีมากๆนะฮะมันเป็นวัน
โอ้อยู่ที่กรุงอะไรเนี่ยปารีสเหรอคะโอ้โห
อ่ากรุงปารีสนะฮะปารีสเนี่ย <laughs> นะครับ
เขาเรียกอะไรนะหอหอไอเฟลไหม
หอไอเฟลนะครับหอไอเฟลนะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อ่าเป็นเพื่อนผมใน
อ่า
Facebook นะครับก็เข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนรู้ด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรามากับนะครับออนไลน์ปลดหนี้ PD2 นะฮะ
ใช
นะครับซึ่งวันนี้เขาตั้งพาดหัวนะนะครับสีสันสวยงามมากๆนะครับแล้วก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อตอนตอนประมาณห้าช่วงเย็นนะสี่โมง
่ ช่วง บ่ายๆเย็นๆเนาะช่วงนี้
นะครับสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยคนนะครับแบบถามเข้ามาเยอะมากๆเฮ้ยไม่ทำฟินโกแล้วเหรอนะครับอ่าทำธุรกิจอะไรไอออนไลน์ปลดหนี้ไอโปรเจกต์สองมันคืออะไร
ใช่ใช่
มันทำอะไรนะฮะมึงทำอะไรอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งพอพอนะฮะอ่าคำถามมาแล้วก็เราก็เลยบอกเออนะครับเราก็ต้องมาบอกเพื่อนๆใน
ใช่ๆ ๆ
Facebook เพื่อเป็นเรื่องราวนะครับเรื่องดีๆที่เราจะมาแบ่งปันกันสำหรับนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่เราต้องการนะครับถ้าใครอยากจะสร้างรายได้นะครับซึ่งวันนี้ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่านะครับทำไมถึงต้องเป็นออนไลน์ปลดหนี้ PD2 แล้วไอ้ PD2 มันคืออะไรแล้วไอ้ไอ้ PD1 มันหายไปไหนมันคืออะไร พี หนึ่ง แล้ว พี หนึ่ง คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้พวกเราฟังดีไหมฮะโอเคไหมใครพร้อมนะฮะใครพร้อมนะฮะใครพร้อมแล้วนะฮะพิมพ์ชื่อตัวเองมาหรือว่ากดแปดแปดแปดมานะนะครับใครที่ยังไม่แชร์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะได้ยินเสียงชัดนะครับ
ชัดค่ะชัด
ก็นะครับต้องบอกงี้ครับว่าเราสองคนเนี่ยในช่วงที่อ่าโควิดเข้ามาประเทศไทยนะฮะก่อนหน้านี้โควิดเข้ามาตอนนี้ก็โควิดยังไม่ยังไม่หายทั้งอ่ายังไม่หายทั้งหมดนะแต่ว่ามันเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว
ใช่ก็ต้องระวังกัน ใช
นะครับแต่ในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้าโควิดเนี่ยเข้ามาไทยนะครับเข้ามาไทยแล้ว
่
นะครับแล้วคนนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเลย <laughs> พอไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับธุรกิจที่เคยดีนะฮะงานที่เคยมีนะครับกิจการต่างๆเริ่ม นะครับเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มอ่านะครับจะเริ่มสตาร์ทแล้วไงนะครับอ่านะครับ
แรงบันดาลใจของปิงโก้ <chuckles>
เริ่มนะครับเขาเรียกว่าอ่าล้มหายตายจากไปหรือถ้าธุรกิจไหนปรับตัวได้เร็วก็รอด
ก็รอ
อ่าธุรกิจไหนปรับตัวไม่ได้นะครับก็ต้องนะครับพักกิจการนะครับ
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่เราได้นะครับเข้ามาอยู่ในการทำทำออนไลน์นะ
โชคดีอาต้องบอกว่าเป็นความโชคดีเนาะที่ที่เรา
อ่าเป็นความโชคดี
เอ่อ พยายาม เราเปิดใจตลอดเวลาค่ะในการรับโอกาสนะคะแล้วก็อ่า
ใช่ใช่ ถูกต้อง
วันนี้เราก็ตั้งแต่โชคดีในการทำธุรกิจออนไลน์
ใช่ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราอะสองคนนะครับเราขายออนไลน์กันอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่เป็นสินค้าบางรายการที่ถ้าเกิดพอโควิดเข้ามาเนี่ยเหมือนสินค้ารถยนต์ที่เราขายนะครับรถมันก็ไม่วิ่งนะฮะมันก็ขายไม่ได้ถูกไหมนะครับเออทีนี้เราก็เลยหาช่องทางนะครับว่าทำยังไงล่ะให้นะครับเราและครอบครัวของเรามีรายได้นะครับเราก็นะครับมามาเจอธุรกิจตัวหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ที่เราทำนะก็คือตัวแอปพลิเคชัน
อื ม <chuckles> ใช่ๆ อา
นะครับสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห work มากๆดีมากเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยมีรายได้นะครับแล้วก็
ช่วงที่อยู่บ้านน่ะค่ะไม่ออกไปไหนเลย
ใช่ช่วงที่อยู่บ้านออกไปไหนแล้วมันมันเลย่ทำให้เราสองคนเนี่ยรู้ว่าโอ้เฮ้ยออนไลน์มันเต็ม
ใช เฮ้ย มันเจ๋งอะไรขนาดนี้เออ
มันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอนะฮะเออมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอนะครับก็เลยแบบโอ้โหมันก็ทำให้เราสองคนมีรายได้นะครับเยอะมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็มีรายได้นะครับจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งนะฮะเขาบอกว่าความแน่นอน นะครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ
จริงไหมนะเพราะเพราะเราสองคนเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับที่นะฮะถ้าทำอะไรอย่างเดียวแล้วมันจะทำถ้าเกิดอะไรสักอย่างเนี่ยมีปัญหาจะทำให้เราไม่มีรายได้ซึ่งผมเองเนี่ยเราอะไม่ไม่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะเราขายออนไลน์อยู่แล้วแต่ทีมงานของเราบางคนเนี่ยนะครับทำธุรกิจหน้าเดียวนะครับทำหน้าเดียวเขาก็เลยนะครับพอทางอ่าทางไอ้บริษัทเดิมนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราทำเนี่ยนะครับเรายังซื้อของได้ปกตินะฮะแต่ว่าช่วงรอเอกสารเขาประกาศมาปั้งว่าให้รอเอกสารนะครับสักประมาณสิบห้าวันสามสิบวันอันนี้เราไม่รู้อย่างแน่ชัดนะแล้วค่าคอมมิชชั่นเขาก็บอกว่าอ่าไม่ไม่ไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นในการขายชุดของขวัญชั่วคราว
จริง อืม ใช่ อืม อา
นะครับอ่าเราก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นไม่เป็นไรฮะเราก็ต้องนะครับหาอะไรทำซึ่งในช่วงที่เรากำลังหาอะไรทำเราก็ปรึกษากันสองคนว่าจะทำอะไรล่ะให้ทีมงานเราเนี่ยมีรายได้
ใช
นะครับเราอะมีรายได้อยู่แล้วแต่ทำยังไงล่ะให้ทีมงานของเราเนี่ยเขามีรายได้ต่อเนื่องอ่าโอเคไหม
่ ใช่
พอทีนี้นะครับเราก็เลยมาเจอนะครับเจอธุรกิจดีๆนะครับธุรกิจดีๆเขามาฟังได้หมดเลยฮะ
คน คนคนใหม่ฟังได้นะคะคนใหม่ที่ที่ยังไม่ได้สมัครก็ฟังได้แชร์แชร์ออกไปได้เลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป
เข้ามาเลยนะแชร์ได้เลยนะ นะครับแชร์ได้เลยนะ
อ่า เราบอกเลยว่าเหมือนกับการเปิดโอกาสนะคะให้กับใครหลายๆคนได้มีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ โอเคทีนี้นะครับประเด็นมันก็คือนะครับพอไอ้ช่วงจังหวะนี้แหละนะครับเราก็เลยแบบอ่านะครับเดี๋ยวเปิดหน้ากล้องนะเราก็เลยนะครับมาเจอนะครับเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เราสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าห่างหายจากวงการเนี่ยไปนานมากนะครับแล้วก็ไม่เคยเขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าจะกลับมาทำแล้วแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนเพราะเราทำออนไลน์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันโตมากนะโตมากๆเลยนะไม่ใช่โตไม่โตโตมากๆเลยในโลกออนไลน์นะครับในกลุ่มไลน์ที่เราทำทีนี้นะครับพอเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคุยกับกันว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วทีมงานนะครับอ่าบริษัทเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ระบบเป็นอย่างนี้โหทีมงานเรารอดแน่นอนคนที่เราทำกับเราเนี่ยจากคนที่ไม่เคยทำออนไลน์เลยมาทำเนี่ยได้ตังค์กันหมดเลยซึ่งเราก็ได้ทดลองและก็ทำกันจริงๆนะครับตอนนี้ประมาณสิบ
อืม ใช่
สิบวันได้ไหมประมาณสิบ
ก็ประมาณ ประมาณค่ะ ประมาณ สิบวันนะคะ
ประมาณสิบวัน
แล้วก็ เอ่อ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราใช้เครื่องมือระบบออนไลน์เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ถูกต้อง
ตรงเนี้ย เฮ้ยมัน
ใช่
มัน work มากนะคะ
work มากๆเลย
มัน work มากเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทำให้ทีมงานและองค์กรของเราอะค่ะ ที่เขา stop รายได้จาก อ่า พี ดี หนึ่ง ของเรามาเนี่ย
อ่า พีดีหนึ่ง ของเรามา
เออ เขาเกิดรายได้กันทั้งองค์กรเลยนะคะ
ถูกต้องแต่ในตัว พี ดี หนึ่ง เราก็ยังนะครับซื้อสินค้าปกติไม่ได้หยุดทำนะ
เราก็ไม่ได้หยุดทำนะคะคือ พี ดี หนึ่ง เราแค่รอเวลานะคะ
อ่ารอเวลา
ให้บริษัทประกาศ แต่คราวนี้ในช่วงที่เรารอจังหวะเวลาเนี่ยค่ะ คือตัวเราเองเนี่ย เราก็มีธุรกิจขายออนไลน์อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราอะค่ะ เราต้องมองภาพแบบนี้ว่าแล้วทีมงานเราล่ะ อ่า เราเป็นห่วงทีมงาน ทำยังไงให้ทีมงานของเราในช่วงที่จังหวะที่เขารอเนี่ย
ถูกต้อง
เขามีรายได้ด้วย
ถูกต้อง
คราวนี้เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย ในเมื่อเรามีเครื่องมือในการผลิตเงินแล้ว เครื่องมือของเราก็คือระบบออนไลน์ที่เรามีนี่แหละ
ถูกต้อง
เราแค่ไปหาอะไรก็ได้ที่มันมี อ่า แบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นเครื่องมือที่ผลิตเงินให้กับทีมงานของเราอะ
โอ้พี่ชายบอกมีรายได้แล้วโหเห็นไหมเห็นไหม
เออสุดยอดเลยเห็นไหมคะคราวนี้เราก็เลยคิดว่าถ้ามันมีเครื่องมือที่ผลิตเงินให้กับทีมงานของเราแล้วเครื่องมือนั้นมันเจ๋งมากอะ
สุดยอดเลยนะฮะ อืม
เราก็เลยคิดว่าเราต้องมาแบ่งปันแล้วแหละ
ใช่
นะคุณภูกิจนะ
เราเราก็เลยตั้งชื่อว่าออนไลน์ปลดหนี้เพราะเมื่อก่อนเราทำออฟไลน์ทำแล้วได้ตังค์และเป็นหนี้โอเคไหมทำได้เงินเยอะก็เป็นหนี้นะมันเลยทำให้คนหลายคนเนี่ยเบื่อธุรกิจนะครับที่มันเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ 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 ใช่
เครือข่ายหรือขายตรง
ใช่
นะจะบอกว่าธุรกิจเนี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่ามันจะคุยให้ฟัง
ธุรกิจนี้อ่าจริงๆยดาบอกแบบนี้นะคะ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายขายตรงจริงๆ เป็นธุรกิจที่ดีมากเพราะสามารถนะคะ
ที่ดีที่ดีมาก
เปลี่ยนแปลงคนธรรมดาเดินดินนี่แหละ
ใช่
ให้มามีรายได้ ให้เปลี่ยนจากคนจนกลายเป็นคนรวยนะคะคือจากคนทำอะไรไม่เป็นกลายเป็นคนมี
ถูกต้อง
mindset ที่ดี กลายเป็นคนมีวิธีการ
ถูกต้อง
คือทุกอย่างมันถูกสอนมาจากธุรกิจนี้
ถูกต้อง
ซึ่งตัวยดาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วยดาบอกเลยว่าธุรกิจ
ถูกต้อง
เอ็ม แอล เอ็ม นี้จริงๆมันดีมากเลย แต่บางครั้งอะค่ะ เครื่องมือที่เราได้ไปหรือสิ่งที่เราทำไปเนี่ย เมื่อก่อนเลยยดาก็ทำออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยดาบอกให้เลยนะคะ คราวนี้ในการทำออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยดาเจอผู้นำหลายๆท่านณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นคนที่มีฝีมือเยอะมาก
ถูกต้อง
แต่ทำไมเขารู้สึกบางคนแอนตี้ไปเลย เฮ้ย อย่ามาคุยเครือข่ายกับฉันนะ อย่ามาคุยธุรกิจแบบนี้กับฉันนะ
ใช่
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันเป็น มันไม่มีทางประสบความสำเร็จ ยดาเลยบอกเลยว่า จริงๆ เมื่อก่อนยดาก็เคยคิดแบบนั้น รู้สึกว่า เอ้ย เราอยากมาขายออนไลน์แล้ว อยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆ
ถูกต้อง
เออ มีเท่าที่มีนะคะ ใช้เท่าที่ใช้ เมื่อก่อนเคยคิดอย่างนี้นะคะ อยากมีชีวิตแบบมีความสุข แต่คุณรู้หรือเปล่าคะ ว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ค่ะ เพราะวันนี้คุณยึดหลักกฎเกณฑ์แบบเดิมๆ มันเลยไม่สามารถทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงได้ทั้งๆที่เรามีเครื่องมือผลิตเงินที่แบบสุดยอดมากนะคะแล้วธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจเดียวที่ลงทุนน้อยที่สุดและสามารถทำให้คุณน่ะ
อืม ถูกต้อง สุดยอดสุดยอดมากๆเลย แต่แต่วันนี้เรานะฮะใช้วิธีการทำออนไลน์แบบ
รวยได้เลย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้โหเอาง่ายๆเลยว่า
โอ้โห
จากที่คุณเคยทำออฟไลน์มาต้องเดินทางตลอดเวลา มีค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าใช้ ค่าน้ำมันรถ ได้มาเดือนละแสน ไม่เหลือ บางคนไม่เหลือนะคะ หรือบางคนบอกแสนสาหัสมาก แสนทรมาน <laughs> แสนแสนลำเค็ญนะคะ
อืมใช่ คือ คือธุรกิจมันดีนะนะครับมันดีถ้าไม่ดีคนสำเร็จคงไม่เยอะขนาดนี้คนคงไม่เปลี่ยน่แปลงชีวิตแต่วิธีการทำแบบเดิมอะครับมันอาจจะไม่ใช่โลกปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยนะครับปรับให้มันนะครับเข้ากับโลกปัจจุบันและคนที่ทำกับผมและคุณยดานะครับที่ทำกับเราใน
มันดีค่ะ ใช ใช่
พี ดี Team เนี่ยไม่มีใครนะครับเขาเรียกว่าออกเดินทางไปไหนเลยนะตอนนี้นะครับมีรายได้ตั้งแต่ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันรถสักบาทเดียวและค่ากาแฟค่าจัดประชุมไม่มีเลยฮะโอเคไหมและเดี๋ยวเราจะสอนเรื่องการทำออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในทีม
ออกเดินทางเลยนะตอนนี้ใช่ ใช่ ใช่ เหมือนบางคนบอกว่า
อ่า
เอ๊ะ แล้วทำไมทำออนไลน์ต้อง พี ดี Team อ่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
อ่า
เพราะว่าสิ่งเดียวเลยเนี่ย เรามีระบบให้แล้วเราก็คัดกรองนะคะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องแล้วนะนะครับเราก็เลยตั้งโปรเจกต์นี้ว่าออนไลน์ปลดหนี้ พี ดี สอง ทำร่วมกับนะฮะสองปัจจัยที่เราเลือกมาดีที่สุดเลยนะครับปัจจัยที่หนึ่งคืออะไรครับคุณยาดาทำไมเราเราถึงนะครับมาเลือกทำนะครับในบริษัทนี้แล้วก็ในในในทีมและระบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณยาดาคุยให้ฟัง
อ่ะ เดี๋ยวยดาเท้าความนะคะ คือจริงๆอะค่ะ ในเมื่อเรามีเครื่องมือที่เป็น พี ดี Team อยู่แล้ว ที่เราทำระบบออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเรา ระบบออนไลน์ของเรามันเจ๋งอะเราสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว
อืม
เราก็ต้องไปคัดสรรนะคะคัดสรรบริษัทอะไรล่ะ
ถูกต้อง
ที่จะมาอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงโควิด
ใช่
แล้วมันสามารถที่จะทำให้องค์กรของเรามีรายได้ ไม่ใช่ตัวเรามีรายได้นะคะ องค์กรของเราและทีมงานของเรามีรายได้อ่าคุณฟังคุณฟังไม่ผิดค่ะ ก็หมายถึงทีมงานของเราต้องมีรายได้ทุกคน
ถูกต้อง
คราวนี้เราจะเลือกอะไรล่ะ ตัวยดาเองนะคะยดาบอกให้เลยว่ายดาติดตามนะคะ ผู้นำท่านนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เคยพูดคุยกันนะคะ รู้จักกัน แต่ไม่เคยได้ร่วมงานกัน แต่ตัวยดาเองนะคะยดาดูจากประสบการณ์ก็คือหนึ่งเลยยดาตัดตัดสินใจโดยการศึกษาข้อมูลของนะคะผู้นำท่านนี้ก่อนเลยนะคะ
อืม
ว่าหนึ่งเลยท่านย้ายค่ายบ่อยหรือเปล่าอ่านี่คือประเด็นหลักเพราะว่าการทำธุรกิจระบบเนี้ยเหมือนตัวเราเองอะค่ะแล้วยดาก็เชื่อว่าแต่ละคนก็บาดเจ็บมาเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปบ่อยๆนะคะซึ่งยดาก็เลยเข้าไปศึกษาว่าเอ๊ะ
อืมถูก อืม
พี่ท่านเนี้ยไม่ว่าท่านจะก้าวเข้าไปในธุรกิจเหล่านั้น หรือบริษัทไหนก็แล้วแต่ท่านจะอยู่ไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปี
แล้วบริษัทบริษัทที่ผ่านมา
โอ้โห แล้วบริษัทที่ผ่านมาท่านอยู่ถึงเจ็ดปีอ่าทุกท่านคิดภาพตามนะคะ
อือหือ
แล้วเจ็ดปีนั้นท่านผู้นี้ไม่ว่าจะไปค่ายไหนนะคะแตะหลักล้าน
อืมแล้ว
แตะหลักล้านแล้วค่ายที่ออกมารายได้ถึงหกล้านต่อเดือน
ถูกต้อง ถูกต้อง
โหสุดยอดนะ
โอเคและไม่ว่าไปที่ไหน
และไม่ว่าไปที่ไหนบริษัทจะเล็กหรือใหญ่ บริษัทนั้นจะแตะหลัก
อืม
หนึ่งพัน ล้าน
ในปีแรกด้วยซ้ำ
ในปีแรกซึ่งที่ยดาตัดสินใจมาที่นี่เพราะพี่ท่านนี้เคลื่อนมาในบริษัทนี้เพียงระยะเวลาณตอนนั้นที่ยดาตัดสินใจนะคะ
ถูกต้อง
หนึ่งเดือนครึ่ง
อืม ตอนนี้ก็สองเดือนละ
อาซึ่งทุกท่านนะคะ
สองเดือ่นละสองเดือนละ
คิดภาพตามยดาได้เลยนะคะ ถ้าหนึ่งเดือนครึ่งพี่เขาเพิ่งเริ่มเข้ามา แล้วเราตัดสินใจเข้ามาปัก
อืม
จับมือการร่วมทีมกับเขา เขาเน้นถนัดออฟไลน์
อืม
เรามีเครื่องมือออนไลน์
อืม
เราจึงใช้ออนไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออฟไลน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมถูกต้อง
คราวนี้เมื่อเรามาปักกันมันจะมีพลังขนาดไหนอะ
สุดยอดแน่นอน
มันจะมีศักยภาพในการที่แบบอะไรเขาเรียกอะไรธรรมดาโลกไม่จำอ่ะเออมันต้องทำอะไรที่ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
แล้วคนนี้พอเราตัดสินใจมาที่นี่เพราะเราดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างจากตัวผู้นำท่านนี้ด้วย
ถูกต้องฮะ
และเราก็เลือกจังหวะเวลานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เลือกที่บริษัทด้วย
อืมบริษัททรงโตแน่นอน และที่สำคัญคือมันอยู่ที่ว่ารากฐานความมั่นคงด้วยนะฮะ เจ้าของต้องมีทุน
ใช่ อ่า
และที่สำคัญคือบริษัทเนี้ยอยากจะบอกว่าเปิดมาแล้วนะ สามปีกว่านะครับ สามปีกว่าเลย
อืม
แสดงว่ารากฐานความมั่นคงมีไหมฮะ มีแน่นอนถูกไหมฮะ
มีแน่นอน
มันไม่ใช่บริษัทที่เพิ่งเริ่มเปิดแค่หกเดือนแล้วเราเข้าไปทำไม่ใช่
ใช่ๆเรา
อันนี้ระบบเขาแบบโอ้โหสุดยอดมาก
คือจริงๆเราเรา เราไม่ได้แบบเป็นลักษณะของการที่ว่าบ้ากระแสหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ที่เรา เราศึกษาก็คือว่าเมื่อผู้นำท่านนี้ตัดสินใจมา เอ๊ะ แล้วบริษัทเนี้ยเปิดมาแล้ว สาม ปีเนี่ย ทำไมเขาถึงตัดสินใจมาที่นี่ อ่า ทั้งๆที่ผู้นำท่านเนี้ยก็คือง่ายๆเรา เราเอ่ยเลยแล้วกันก็คือพี่เล็กนะคะพี่เล็กและพีพัฒน์ขององค์กร
ใช่ใช่
The Pink
อ่า
ซึ่งเราก็เลยตอนนั้นเราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมท่านถึงตัดสินใจมาบริษัทนี้ ทั้งๆที่มีบริษัทหลายๆบริษัทที่รอคอยท่านอยู่แล้วเพื่อให้ท่านไปนะคะ สิ่งแรกที่เราเข้าไปศึกษาก็คือเหมือนที่คุณภูกิจบอกนะคะ บริษัทต้องมีสายป่านที่ยาว ซึ่งบริษัทนี้นะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สาม ปีกว่าๆนะคะ ให้เรามองภาพกันก็คือแสดงว่าเจ้าของต้องมีทุน เพราะเขาสามารถเปิดมาได้โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่าบริษัทเขาจะกำไรหรือขาดทุน
ถูกต้อง
แต่เขาอยู่ด้วยอุดมการณ์และปณิธานว่าเขาทานสินค้าแล้วสินค้ามันดีใช่ไหมคุณภูกิจ
ใช่นะฮะ
แล้วทำให้ตัวของเขาหาย แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ
ถูกต้อง
ถ้าจะเอาสินค้าเหล่านั้นไปช่วยคนที่เป็นคนป่วย ซึ่งมันก็มีธุรกิจเดียวก็คือธุรกิจ
อืม
เอ็ม แอล เอ็ม หรือธุรกิจเครือข่ายที่สามารถส่งต่อถึงกันได้เร็วที่สุด
ถูก ถูกต้อง
และทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดท่านเป็นเจ้าของก็คือจริงๆ ท่านมีบริษัทเนาะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ใช่มีตลาดทรัพย์อยู่แล้ว คือเป็นคนเป็นคนที่รวยอยู่แล้วครับ
ใช่คือคนรวยอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ได้เปิดธุรกิจ
อ่า
อ่า นี้มาเพื่อต้องการรวย เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเปิดมารวย เพราะเขารวยอยู่แล้ว เคลียร์ไหมอ่า
ใช่ เออแล้วคนนี้ถามว่าถ้าสิ่งที่ท่านทำในธุรกิจที่ท่านทำอ่ะ
โอเคไหม
ท่านรวยอยู่แล้วในที่บริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ท่านไม่สามารถแบ่งปันพวกเราได้นึกภาพออกใช่ไหมคะ
อืม ถูก
หรือไม่สามารถช่วยใครได้หรือจะเอาเงินไปบริจาคอะไรต่างๆนานา มันก็มันก็ไม่ทั่วถึงอะนะอ่ะเราคุยตรงๆ
ถูกต้อง
แต่วันนี้สิ่งที่ท่านแบ่งปันได้คืออาชีพ
อืมถูกต้อง
อาชีพธุรกิจเครือข่ายที่ท่านแบ่งให้ แต่มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละค่ะ
จะทำยังไง
ว่าเราจะทำไหม และเราจะรับมาได้เท่าไหร่
โอเค
ซึ่งท่านเปิดมาในระยะเวลาเนี่ยสามปีกว่า ท่านไม่ปิด
อืม
ให้ดูแบบนี้นะ ถ้าเป็นบางบริษัทนะคะ เอาคิดง่ายๆเลย ถ้าเหมือนตัวคุณเปิดบริษัทมาหนึ่งบริษัท แล้วคุณขาดทุนอ่ะหนึ่งปีแรกอ่ะ คุณจะปิดไหม ปีที่สองคุณจะปิดไหมคะ คิดง่ายๆเลยถ้าสายป่านเราไม่ยาวพอ
อืมถูกต้อง
ซึ่งบริษัทนี้จึงมีองค์ประกอบง่ายๆเลยว่าปณิธานของเขาเขาเปิดมาแล้วเขาเขาไม่ได้ต้องการปิดเพราะเขาเปิดมาไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะมากวยเงินหรือต้องการที่จะรวยนะคะเปิดมาเพื่อช่วย
ถูกต้อง ใช่
นึกออกไหมคะ คราวนี้เมื่อเราตัดสินใจมาทำที่นี่เราก็เลยดูโปรไฟล์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ท่านก็ยังเชิญอ่าลูกนะคะ
อืม
มานั่งเป็นอ่ากรรมการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นฝ่ายบริหารคือครอบครัวเขาครับ
อ่า เป็นฝ่ายบริหารของบริษัทเลยนะคะ
ลูกลูกชายลูกสาวมาเป็นฝ่ายบริหารและฝ่าย
ใช่
ฝ่ายเกี่ยวกับ อ่า การตลาดด้วย
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทนี้จะทำผิดกฎหมายต่างๆนานา
อืม
สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าจะทำผิดกฎหมายเขาจะไม่เอาลูกเข้ามานั่งทำนึกออกใช่ไหมคะ
ถูก
แต่วันนี้บริษัทนี้ต้องการทำธุรกิจสีขาว
ถูกต้องและที่สำคัญคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือจ่ายภาษีตรงและนะครับ
ตรงมากนะคะ
ได้รับเขาเรียกว่าใบอนุญาตทุกอย่างเลย
ใช
นึกออกไหม แส่ดงว่าเราจะสบายใจในการทำ
ในการทำถูกต้องถูกต้อง
แน่นอนนะครับผมโอเค
แล้วก็พอยดาตัดสินใจมาสิ่งหนึ่งเลยที่ที่ยดาก็เลือกด้วยนะคะ ที่บอกว่าเอ่อรายได้ในเรื่องของทีมงานเราต้องมีรายได้
ถูกต้อง
มันก็ต้องมีองค์ประกอบว่า เอ๊ะ แล้วรายได้มันเกิดจากอะไร ในเมื่อคุยกันเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม ก็ต้องเกิดจากแผนการตลาด
ถูกต้อง
ซึ่งแผนการตลาดเนี่ยยดาบอกให้เลยว่า เอาง่ายๆ บางคนบอกว่าโครงสร้าง binary โตข้างเดียวไม่ได้ตังค์ แต่ยดาบอกที่นี่ได้ตังค์อ่ะ
อืมถูกต้อง
เออ แต่คุณค่อยมาฟังเอาละกันในไลฟ์ในไลฟ์สดสองทุ่มในกลุ่มไลน์เพราะว่าเราจะไม่เปิดใช่
อ่า โอเค ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดสองทุ่ม
เรายังไม่เปิดสาธารณะ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมทีมกับเราเพราะเราเพิ่งจะเริ่มนะคะ
ถูกต้องนะครับ
ในการรันผังเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ ถูกต้อง
เป็นระยะเวลาแค่สิบกว่าวันยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย
นะครับ นะครับ โอเค แล้วเราก็นะครับทำร่วมกับเนี่ยฮะ
อ๋อ
บริษัทที่ชื่อว่า แซด แปดแปด นะครับ ซึ่งวันนี้หลายคนน่ะนะครับ ผมบอกว่าถ้าเรายังมองยึดติดนะครับ รูปแบบเดิมๆ หรือทำแบบเดิมๆ
เออ
คุณจะไม่มีทางเปิดใจแล้วก็ไปถึงเป้าหมายคุณได้แน่นอน
ใช่ ใช
เพราะว่าเราเนี่ยอยากบอกงี้ครับ
่
ในการทำออฟไลน์ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันดีมากครับ แต่ว่ามัน มันต้องใช้เขาเรียกว่าทั้ง
ต้องสักระยะหนึ่งที่คุณมีรายได้มาแล้วอะค่ะแล้วคุณสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ด้วยรายได้เหล่านั้นที่มันเข้ามาแล้วอันเนี้ยคุณสามารถทำออฟไลน์ได้
ต้องสักระยะหนึ่งอะ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ในช่วงแรกเนี่ย
ใช่
ถ้าคนไหนที่เขาไม่มีทุนนะคะ แล้วเขาอยากสำเร็จเนี่ย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบหนึ่งคุยไม่เก่ง
ถูก
พูดไม่ได้
อ่า
นึกออกใช่ไหมคะเอ้ยเราต้องเราต้องมาศึกษารายละเอียดเนี้ย
เรามีคนคุยให้ มีระบบช่วยให้
แล้วเขาจะสร้างรายได้ได้ยังไง
สวัสดีครับน้องเปานะเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะ
อ่า แต่
สองแชร์
แต่เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในทีม พี ดี ทีมคุณพูดไม่เก่ง
ถูกต้อง
เราพูดให้ คุณคุยไม่เป็น เราคุยให้ แต่ไม่ใช่หมายถึงทุกครั้งนะคะ คุณค่อยๆเข้ามาศึกษา เพราะเราก็มีกลุ่มสอนการเรียนรู้ให้แต่ในช่วงที่คุณศึกษาไปเนี่ย
ใช่ ถูกต้องเพราะ
คุณจะได้รับรายได้ไปด้วย
ใช่ฮะมีรายได้ตั้งแต่ยังไม่แบบเขาเรียกว่าแค่เริ่มเข้ามาครับ
อ่า
แล้วก็เริ่มมาทำตามระบบที่เราวางไว้ ทุกคนมีรายได้หมดเลยฮะ โอเคไหมแล้วคนจากที่ไม่ไม่เป็นไม่เก่ง
ใช่
เขาก็จะเริ่มเป็นเริ่มเก่ง เพราะเริ่มมีรายได้ นึกออกไหมฮะ แล้วสำหรับใครที่มองมองว่าเฮ้ยธุรกิจนี้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม เป็นเครือข่าย คำถามถ้าคุณไม่ทำธุรกิจนี้ ถ้าคุณจะขายของออนไลน์ครับ คุณก็ต้องไปหาสินค้าและเปิดบิลขายออนไลน์อยู่ดี คำถามแล้วมีคนสอนคุณไหม
อืม
ก็ไม่มี แต่ในเนี้ยเราสอนด้วย และที่สำคัญเวลาขายได้นะฮะ มันสามารถรับรายได้ได้ตั้งหลายช่องทาง นึกออกไหมฮะ และไม่ต้องขายไปตลอดชีวิตดีหรือไม่ดี นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองได้เลยว่าทำนะครับธุรกิจนะครับนี้นะครับกับบริษัทที่ชื่อว่า แซด แปดแปด นะครับ เราเลยตั้งชื่อว่าออนไลน์ปลดหนี้ พี ดี สอง นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนนามสกุลนะครับ มาใช้
เดอะพิง
พีดี The Pink นะฮะ เออซึ่งวันนี้นะครับทำไมถึงต้องมาเป็น
<laughs> โอ้
พี ดี The Pink พี ดี เราทำออนไลน์นะครับ The Pink เขาเป็นออฟไลน์และที่สำคัญองค์กร
ทำออฟไลน์
The Pink เป็นองค์กรที่ใหญ่มากนะครับ มีเป็นพันๆเป็นหมื่นคนเลย เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของเขา สิบเจ็ด ปีในการทำธุรกิจแบบนี้ ถ้าไม่เจ๋งจริงนะฮะ คงไม่อยู่มายืนยาวขนาดนี้ ถูกไหม
ใช่
นะครับแล้วก็คงไม่มีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ซึ่งวันนี้เราก็เลยเอาออนไลน์ของเราที่เรามี แล้วเราก็มานะครับร่วมกับนะครับองค์กร The Pink นะครับ ซึ่งเป็น พี ดี The Pink ทีมออนไลน์ ดีเปล่าอ่า
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำออนไลน์ปลดหนี้นะครับ
ดีมากเลย
เพราะพอเราปลดหนี้ได้นะ เราก็จะไปทำเขาเรียกว่าไปใช้ออฟไลน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการนะครับ สังสรรค์ไฮฮาปาร์ตี้เที่ยวต่างๆนะฮะ โอเคไหม สายสัมพันธ์กับทีมงาน
ถูกค่ะถูกแล้วก็คราวนี้นะคะ
นะครับผม
อ่า ท่านไหนที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็ยดาแจ้งนิดนึงนะคะ อ่า คุณอาจจะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า เอ้ย เบื่อหน่ายในโลกของเครือข่ายแล้ว ไม่ชอบธุรกิจแบบนี้ ไม่ชอบอาชีพนี้ หรือว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ เป็นสินค้าฉันไม่ทำแล้ว ฉันเคย อ่า กระโดดเข้าไปทำใน อีคอมเมิร์ซ ก็เหมือนที่ยดาเคยไปทำอะค่ะ
ใช่
จริงๆ ยดากำลังจะบอกเลยนะคะว่าการที่คุณตัดสินใจไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆ แล้วไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ว่าคุณจะชอบสินค้านั้นหรือไม่ จะชอบบริษัทนั้นหรือไม่ แต่คุณนะคะ ไปดูเครื่องมือว่าเครื่องมือนั้นสามารถผลิตเงินให้กับคุณได้หรือไม่จริงหรือไม่จริง คุณลองถามตัวเองค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ
ต้อง
มีบริษัทที่มันดีๆเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยนะคะ บวกกับแผนการตลาดที่จ่ายแบบยุติธรรมนะคะ ไม่มีหมกเม็ดเลยนะคะ และโตข้างเดียวได้ตังค์ และทำให้ทีมงานของคุณมีรายได้กันนะคะ ทั้งองค์กรเนี่ย คุณว่า work ไหม
ถูกต้อง
ถ้าคุณคิดว่า work นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ จะสามารถช่วยคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากที่คุณเคยล้มเหลวในเครือข่ายนะคะ ตัดอดีตผ่านๆมาได้เลยค่ะ แล้วเอาสิ่งที่คุณมีนะคะ มาทำในระบบที่เรามีนะคะ เป็นระบบของออนไลน์นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะออนไลน์ตรงนี้จะช่วยให้กับคุณนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณมีรายได้ได้ เพราะวันนี้เราทำเครื่องมือเหล่านี้ขึ้นมา และมีผู้ที่มีรับรายได้ในทีมของเราค่ะ ในระยะเวลาแค่สิบกว่าวันเนี่ย
ถูกต้อง เป็นหมื่นละเป็นหมื่นละ
เป็นสิบกว่าท่านแล้วนะ เป็นสิบกว่าท่านแล้วนะคะที่รับรายได้จากตรงนี้ทั้งๆที่เราเพิ่งเริ่มรันผังกันเองถ้าทุกท่านคิดว่าคลิปนี้สามารถช่วยทุกท่านได้
ใช่ ถูกต้อง
แล้วใครที่ล้มเหลวในเครือข่าย หรือใครที่แอนตี้ในเครือข่าย หรือใครที่ยังมีทิฐินะคะ หรืออีโก้ก็แล้วแต่ วันนี้คุณลดทิฐิลงและอีโก้ลง แล้วคุณลองเปิดใจค่ะ ว่าเสียงในใจของคุณมันดังแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณอยากจะได้เครื่องมือระบบออนไลน์ที่ชัดเจนในทีม
ถูกต้อง
พี ดี Team แล้วสามารถช่วยคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องออกเดินทางไปไหนเลย แต่สามารถสร้างรายได้กับคุณได้โดยที่คุณอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้
นะครับ
พี ดี Team เป็นคำตอบของคุณค่ะคุณอยากจะได้เท่าไหร่นะคะ
ถูกต้องนะฮะ
เข้ามาศึกษาในระบบของเรานะคะ ทุกๆวันเวลาสองทุ่มเราจะมีไลฟ์สดนะคะ
ใช่ฮะ แล้วก็จะมีสอนงานให้ทุกวันเลยนะครับ และที่สำคัญมีเรียนออนไลน์ย้อนหลังด้วยนะครับ ดีไหมดีไหมนะครับ
โอ้
โอเคเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
ดีมาก
ในในการทำโปรเจกต์นะครับ อ่า ผมจะใช้คำว่าโปรเจกต์ดีกว่านะครับ
โปรเจกต์สอง
เราใช้คำว่าออนไลน์ปลดหนี้ PD2 นะครับ ออนไลน์ปลดหนี้ทำออนไลน์แล้วปลดหนี้ได้ เคลียร์ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเข้ามาทำครับ เชิญชวนทุกคนที่กำลังมองหาเครื่องมือทำออนไลน์นะครับทำรายได้ให้เข้ามานะ หรือว่าติดต่อคนที่แชร์ไลน์นี้ก็ได้ครับ หรือติดต่อพวกเราสองคนมาก็ได้ครับ โอเคนะฮะ ใครที่มีรายได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเราที่มีรายได้แล้วนะครับ มาส่งรายได้นะครับ ส่งรายได้นะหรือว่าข้างล่างนะนะครับ
ข้างล่างข้างล่างคอนเทนต์
คอมเมนต์ได้นะส่งรายได้นะ
<laughs>
ว่าได้ตังค์แล้วได้เงินแล้วนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มเรียนรู้กับพวกเรานะครับ ทักมาหลังไมค์นะครับผม โอเคไหมฮะ
ไปฟังต่อในไลฟ์สดนะคะสองทุ่มถ้าใครสนใจอยากจะเข้าลิงก์ห้องไลฟ์สดนะคะ
ไปฟังต่อในไลฟ์สดสองทุ่มนะครับผม
ให้ทักติดต่อมาเลยเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ห้องให้เป็นการส่วนตัวนะคะ
นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยครับ หรือว่ากดลิงก์ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ กดลิงก์แอดเข้ามานะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ
ย
โอเค ออนไลน์ปลดหนี้จ้า